วิธีง่ายๆในการรักษาศีล พอพูดถึงธรรมะ บางคนอาจจะหยุดฟัง หรือไม่ก็มีความรู้สึกไม่อยากจะฟังเลย เพราะเรามีความเชื่อเดิมๆว่า เราเป็นคนธรรมดา เราเข้าไม่ถึง เราทำไม่ได้ มันยาก สารพัดเหตุผลที่คุณจะหามาเข้าข้างตัวเอง คุณลองฟังคลิปนี้ดูสักนิดนึงนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เพราะธรรมะคือธรรมชาติที่เรามองข้ามและไม่ให้ความสำคัญ เพราะคิดว่ามันไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต แต่คุณเชื่อไหมว่า ถ้าคุณเป็นสายมู สายเสก สายกฎแรงดึงดูด แล้วคุณอยากจะจูนกับพลังของธรรมชาติ หรือที่เราเรียกว่าจักรวาล การฝึกตัวเองให้เข้าใจธรรมะ และปฏิบัติตาม จะทำให้คุณเข้าใกล้พลังงานของจักรวาลมากๆ โดยเฉพาะการทำสมาธิ แต่ชาวพุทธเราหรือคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใกล้ศาสนา ด้วยการให้ทานเท่านั้น การให้ทานเป็นส่วนหนึ่งที่ฝึกให้เรารู้จักการให้ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และการไม่ยึดติด แต่ถ้าเราจะทำให้ครบ เราต้องทำทั้งสามอย่าง นั่นก็คือการให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนาหรือการทำสมาธิ ข้อแรก ครูบุ้งเชื่อว่าเราทำกันอยู่แล้ว เวลาที่เราไปวัด ทำบุญ ให้ทาน ช่วยเหลือสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา แต่ข้อสองกับข้อสาม น้อยคนมากที่จะทำ เพราะคิดว่ามันยาก หรือไม่ก็เสียเวลา วันนี้ครูบุ้งมีวิธีง่ายๆที่คุณสามารถรักษาศีลได้ แบบศีลไม่ขาด นั่นก็คือ ทุกๆวันก่อนนอน ระหว่างสวดมนต์ หรือหลังสวดมนต์ หรือใครขี้เกียจสวดมนต์ก็ตาม ให้เราอาราธนาศีลห้า บทมยังพันเต ถ้าใครไม่รู้จักให้ไปเซิร์ชในเน็ตนะคะ ใช้คำว่าอาราธนาศีลห้า หลังจากที่คุณสวดมายังพันเตเสร็จ คุณก็สวดศีลห้าต่อเลย ตั้งแต่ปาณาติปาตาไปจนจบห้าข้อ เสร็จแล้วก็นอน คุณจะรักษาศีลห้าได้จนคุณตื่น หลายชั่วโมงเลยทีเดียว โดยที่คุณจะไม่ผิดศีลเลย เพราะคุณนอน เราไม่ได้ไปทำอะไร มันเป็นวิธีง่ายๆ บางคนอาจจะบอกว่า ฉันตื่นมากลางดึก ลุกขึ้นมาตบยุง เพราะยุงกัด ศีลก็ขาดแล้ว การรักษาศีลห้า ถึงคุณจะศีลขาด คุณก็ขาดแค่ข้อเดียว อีกสี่ข้อคุณก็ยังรักษาได้อยู่ ดีกว่าคุณไม่ทำอะไรเลย และสำหรับคนที่ไม่ตื่นกลางดึก คุณก็จะรักษาศีลได้ทั้งคืน ถ้าคุณทำทุกวัน คุณก็จะรักษาได้ทุกวัน มันเป็นการเพิ่มบุญบารมี เพิ่มพลังให้กับจิตของเรา สำหรับคนที่อยากรักษาศีลแปด ทำได้ไหม ทำได้เหมือนกันนะคะ ศีลแปด เพิ่มมาอีกสามข้อก็คือ การไม่ดูมหรสพ การไม่กินข้าวเย็น หรือตอนกลางคืน และการไม่นอนบนฟูกที่สูง ถ้าคุณทำได้จะดีมากๆ แต่ศีลแปด จะต่างจากศีลห้าตรงที่ ศีลแปด ถ้าเราผิดข้อใดข้อหนึ่ง ศีลจะขาดทั้งหมดทั้งแปดข้อ แต่ศีลห้า ถ้าเราขาดข้อใดข้อหนึ่ง ก็จะขาดแค่ข้อนั้นข้อเดียว ฉะนั้นครูบุ้งแนะนำให้คุณรักษาศีลห้าก็พอค่ะ มันง่ายที่สุดแล้ว และเราสามารถทำได้ทุกวันด้วย ลองเอาไปทำดูนะคะ การรักษาศีลง่ายๆ ที่คุณก็ทำได้ บางคนอาจจะอยากถามว่าเราจะรักษาศีลไปทำไม ตอบแบบง่ายๆ คือคุณจะได้ความสบายใจ คุณจะได้บุญ ซึ่งก็คือพลังงานที่ดีจากจิตใจที่ดี ลองเอาไปทำดูนะคะ ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร มันอยู่ที่ว่าเราเชื่อว่าชีวิตเราจะเป็นแบบไหน ถ้าเราปฏิบัติชีวิตเราไม่มีทางตกต่ำแน่นอน อย่าลืมนะคะ เชื่อแบบไหน ได้แบบนั้นค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ